มีเสียง
อ่ะซีดซีด
<laughs> ไม่มีเลย
ยังซีซาซีซาร์อยู่ ทำไมตี้น้อยๆปะ เหมือนตี้มันน้อยๆนะ
Beauty of a view, eh? Let's rock and roll.
ก็เท่ากันนี่หว่าเท่าเดิม
เนี่ยไอสัตว์รูปนี้ไม่ยังชัดกว่าไอ้โปเตโต้ที่ส่งมา
<laughs> เป็นข้อมูลหลุดไปขุดมาขุดขุดไป
ไอ้เหี้ยอันนี้ก็หลุดไหมล่ะ
ยี่หลุด หลุดใกล้กว่า ใครมา
โต้พีซีสัตว์
ไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืน
ไม่มีเหมือนกัน
สั้นปืนสั้น
อ๋อเดวอ
ลงหนึ่ง
สวัสดีครับ
อีแด่
อืมสัตว์ลงสอง
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ซ้ำซ้ำพี่
เดะ
ผมซ้ำ
เอา
ไอ้เหี้ย
เอา โดน jump scare
เดินชนหน้ากันเลย
เออ โดน jump scare
Whole squad down. Now let's see what they left us.
มามีคน
มีคิวไหมเนี่ย
Reloading.
ขวา
thirty thirty repeater here.
ครับอยู่
เข้าเครื่องสิเข้าเครื่องสิ
โอ้ ไหล
Firing.
ส่องอยู่
Another squad's attacking.
คุณภาพคุณภาพคุณภาพอยู่กลาง
อ่าเชียร์ละ
Launching me knuckle cluster. Firing a frag.
ออกก่อนเลย
มันอบกรอบมันอบกรอบ
Reloading.
อืม
ไม่ไม่ทัน ออกไม่ออกมากรอบก่อน
เอามอง
ระเบิดแปดตัว
ของม่วงสองตัว โอ้ย
โอ้ย
Taking fire. Recharging my shields.
วิ่งมา
ที่อยู่ฝั่งนี้
ใช่
นี่
Enemy there.
หลังเราก็ด้วย
Shooting.
ไลฟอนก่อแตกอีกตัวก่อฟ้า
Recharging my shields.
ไอ้ที่ขวานั่นคือที่เดียวกันปะ ไอ้ทางขวาเนี่ย
ไม่น่า
ไม่
มันอยู่ข้างใน
น็อก โอเค
เออเหี้ยเอาจริง
ร้องอ่ะเจอไปร้องไอ้เหี้ยมาคนเดียว
ของจริง
ก่อแตก
สามแปด
มีอยู่ อุ้ย
ตาย
โรตีหลังยิง
Reloading.
อ้าว
เกือบไป รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
โอเค
Optics here. Close range.
But we could just walk it.
อยู่ไหนเยอะดีนี่
เอ้ยใครยิงใครยิง
เออมีคนยิงมีคนยิง มีคนสะกิด
Recharging shield.
โอ้โห
Over there. Thirty seconds until the ring closes.
เอาไปเลย
พี่พี่พี่
เอาไป เลยระเบิดแปดตัวเป็นชิบหายเลยกู
Anyone up for some shopping?
Launching me knuckle cluster.
วายกระจกวาย
ขอขอให้กระจกแตก
ไว้กระจก
อ่า
ไว้กระจก มันหัวร้อนใส่กูแล้วมั้งเนี่ย
Nice choice.
มีใครกำลังมาวะ
ซ้ายเสียง
You've got
ใช่ยิงเสียง
น็อกหนึ่งฮู้ฮู้ฮู้
เออ
ฮู้
an enemy shield. Recharging my shields.
หนึ่งตาย
มันปาระเบิด มีคนปาระเบิดมา
Time's up, and we're not in the ring. Healing.
วงนะพี่วงนะ
I've got some extra supplies here.
ใช่
สี่วิสี่วิ
ก็แตก สามหก
เออ
สามเจ็ดตาย
นะครับ
โอเคมันตายละ
ไม่ทัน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 
อ้ามเอาวิงแมนมาให้กู คนดีนี่
โดมใกล้โดมใกล้ถึงแล้วเนี่ย
โอเค
Using a Phoenix kit.
ไปอีกแล้วกันแม่งเยอะมีสองอัน
อืม
อ้าวิงแมน
อืม
ไม่ได้เล่นหรอก
ผมทิ้งอีกปืนดีกว่า
เอฟ เอมันขึ้นไปแล้วน่ะ
มีคนขึ้นมีคนขึ้นไปตายแล้วดิ
อืมไม่ตาย
อืม
ผมจะเอาธนู
เอาธนูปืนแดงสองอัน
ไม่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 
แล้วเมื่อกี้โมจะเล่นวิงแมน
ทีละอัน
ก็มีแมงไง
ทีละอันทีละอัน อ๋อ
ไม่โดนเลย
อ๋อ
เคเบิลสวน
ปิ้วปิ้ว
อ๋อ
โป๊ะจบ
Two enemy
อ๋อ
ปิ้ว
squads left. Don't win. Serving them a knuckle sandwich.
เชี่ยไม่โดนจริง
เคเบิลสวนหัวโป๊ะจบ
Knuckle cluster.
We're already in the next ring.
มากลางที่แล้ว
Good. More time to loot.
เหมือนชีล่าเล่นเคเบิล
Frag going long. Launching frag. Broke that enemy shield.
แตก
Here comes the old knuckle cluster.
แตก
Being shot at.
มีสแกนมา
วายวาย
สักนัดเถอะ
โดยตี้ยิงโดยตี้ยิง
ฝั่งนี้เออฝั่งนั้น
Recharging me shields.
ฝั่งนั้น
คิ้วแดง
เอมระวังขวา
Recharging me shields.
โอเคครับ
มีฟิวเดอร์
มีตัวอยู่นอกวงเหรอพี่ น็อกหนึ่ง
อืมเอาเรียบร้อย
Target.
อยู่ในรถอยู่ในรถ
Deploying me knuckle cluster.
ชีล่าออกมา เจ็ดสิบก็ แตก
Cracked an enemy shield.
โดนมันโดนระเบิดอยู่ตายละ
เจ็ดสิบฟิว
เฮ้ยเคเบิลอยู่นี่
ฟิวเจ็ดสิบ
Cracked it. Damn it. Another squad's
โอเคน็อกมีคนซ้ำให้อยู่
สวยครับ แวนเทจ แวนเทจปะ
Recharging my shields.
ไม่รู้ว่าแวนเทจหรือชิลาดนะ
Ring's close to closing in forty-five.
เลเซอร์แดง
Moving time.
ชีล่ามั้งเลยเสื้อแดง
ชิลาตั้งเอ้ยนี่นี่นี่
โอ้ยโดนชีล่ายิงชีล่ายิง
เก้าสิบเอ็ด
ก็แตก
ก็แตก
Reloading.
เฮ้ยเหมือนมันมาเหมือนมันมามีชิล่าด้วย
ซีล่าสองตัว
กูไม่มี
เชียร์
ตาย
ระเบิดวะ
เชียร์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 ตาย
ตาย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 
กูไม่มีระเบิด ไอ้เหี้ย
บัตรอันติ
บัตรฮาว
They're shooting at me.
บัตรทอง ซีล่าห้าสิบม่วง
สามสาม บัตรก่อแตก
ผมต้องรีเลือด
Healing.
เฮ้ย
มันมารีมารีเหมือนกัน
มันหลบไปดี ใช่มันหลบไปดี มันหลบไปดีกัน
Last ring's closing. Move if you don't want to get cooked.
สามสาม
บัตรแตก
Taking fire.
บัตร โอเค
Shattered an enemy shield. Recharging my shields.
ระวังปืนกล
นี่มันปักปักมาแล้ว
อืมปักแล้วปักแล้วระวังปืนกล ลองทอง
เวทก็แตก
อือฮึ ไอ้บัตรเอาก่อแตก บัตรก่อแตก เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย
ครับ ฮะ อ่ะ
มากู
มาก
You are the Apex Champions.
กูเลยอย่างชอบไอ้เหี้ย
เอ๊ะ เฮ้
อืม
เฮ้
อืม
อืม
เปล่ายังไงเลย
สงสัยอะไรอีก
ใส่อะไร
สงสัยเจ็ด
อืม
สงสัยคิวเจ็ดอ้าว
<laughs> หลุดหลุด
โอเค